เมื่อเราอยากเล่นสงกรานต์แต่ไม่ได้เล่น แต่บังเอิญมาเจอคลิปนี้ อ้าวหายไปไหนแล้ววะ หายไปไหนแล้ว ไม่เป็นไร พี่มาก็ได้สงกรานต์ออนไลน์ หาก่อน นี่คลิปนี้แหละ สงกรานต์คลิป เขาพิมพ์ว่าสงกรานต์ออนไลน์ ก็จะเจอตรงนี้แล้วก็กดเข้าไป เลยอยากเล่นบ้าง เฮ้ๆเขา Google เลย พิมพ์ว่าสงกรานต์ออนไลน์แล้วก็กดไปตรงนี้ ก็จะเจอหน้านี้ แล้วก็ ไปกดคำว่าไปเล่นสงกรานต์กันเลย แล้วก็เจอคำว่าเลือกตัวเองก็กดเข้าไป ก็เลือกตัวของเราเองเลยนะว่าจะเอาตัวไหนเราก็เลือกไม่ถูก ตอนแรกว่าจะเอาตัวที่สามนะแต่ไม่เอาเอาตัวนี้ แล้วเราก็ไปตั้งชื่อเลย อันนี้ชื่อที่เราคิดได้นะ แล้วก็กดตกลง มันก็จะขึ้นชื่อเราแล้วก็ไปเลือกเพื่อนอันนี้ไม่ใช่เพื่อนนะเราให้น้องเลือกเอาน้องบอกว่าเอาตัวนี้เราก็เลยตั้งชื่อน้องเลย เตย สาย ศาสตร์เออ มันติด พันนี้แล้วก็กดตกลงเหมือนเดิมทำเหมือนกันเลย แล้วก็เขามีเลือกคำกวนๆด้วยนะ คำแรกสาดน้ำไป เฮ้ยสาดน้ำให้ไปช่วยสาดใจกลับมาหน่อย โอ้โห แล้วก็คำต่อไป มีใจก็สาดมาถ้าเข้าตาเดี๋ยวสาดไปโอ้โห แล้วก็เลือกคำเลยนะต่อไป ขอสักขันสี่ขัน ถึงชิด คิดถึงฉันบ้างนะเฮ้ยชิดหรือซิดอะไรนะ อยากปะแป้งเธอสักทีหัวหน้าโทรมาพอดีมีงานด่วน อ่านผิดขออภัยด้วยนะสงกรานต์เรา ไม่เล่นแป้งแต่เราเล่นไลน์นะ สาดน้ำบ่อยๆมันจะหนาวกอดกันเปล่าจะได้อุ่นอันนี้ เราไม่ได้เลือกนะ ก็เลือกตามใจชอบเลยเราเลือกมีใจก็สาดมาถ้าเข้าตา เดี๋ยวสาดไปก็กดตกลงเลย มันก็จะขึ้นให้ เอากดสักทีสิ กดสิ นั่นขึ้นให้อ่ะ ข้างล่างมีอะไรเนี่ย ไม่มี แล้วก็ อะไรต่อสถานที่โอเคมีถนนสีลมกับ ประตูกำแพง ถนนข้าวเหนียวเกาะสมุย เราเลือกถนนสีลมแล้วก็กดตกลงเลยเหมือนเดิมง่ายๆ ข้างล่างมีอะไรไหมเนี่ย อืม ไม่มี โอเค เล่นสงกรานต์ ได้แล้ว อ๋อชวนเพื่อนสาดน้ำทาง ก็แค่นี้แหละ แค่เรา แค่นี้แหละ อยากเล่นเฉยๆแต่ว่ามันสนุกแต่เลือกตัวใส่ชื่อด้วยด้วย ก็แค่นี้แหละบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะฮะบ๊ายบาย